ผิงซวงเสี่ยวโคจือมาแล้วค่ะ
อ๋อ จะอยู่ช่วยนี่นะ
ค่ะ
แม่นางไปต้องการพบข้าเป็นธุระอะไรเหรอ
<laughs> ข้าอยากจะ ให้เจ้าช่วยสอนเกี่ยวกับพิธีของชาวแมนจูหน่อย
ฮะ อ๋อเข้าใจแล้วเจ้ากล่าวว่าตอนกินข้าวเนี่ยจะใช้วิธีอย่างเป็นทางการทำให้อ๋องน้อยดีใจใช่หรือเปล่า <laughs> ง่ายมากเลยพิธีพื้นฐานคือการคารวะซึ่งก่อนอื่นจะต้องพูดถึงรองเท้าผู้หญิงแมนจูใส่ก่อนเป็นแบบส้นสูงเจ้าคงจะเคยเห็นนะเพื่อเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสูงประมาณ2 นิ้วได้เราเรียกว่ารองเท้ากระถางเวลาเดินก็จะเป็นแบบ คอยดูนะ เดินแบบบิดไปบิดมาบิดไปบิดมาซ้ายขวาหน้าหลัง จืดจืดนะนี่ขอยืมผ้ากันเปื้อนหน่อยซิ
อ๋อ
ไหม
ได้สิ
ทีนี้ดูให้ดีนะการใส่รองเท้ากระถางเดินเนี่ยต้องช้าๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป เดินแบบนี้เดินแบบนี้จากนั้นก็หยุดนิดหนึ่งแล้วค่อยๆก้มลงอย่างอ่อนช้อยสะบัดผ้าเช็ดหน้าไปข้างหลังแล้วก็พูดว่า ข้าน้อยคารวะอ่องน้อยฮ่า
พอเถอะพอเถอะทำอย่างนี้จะไม่หวังถูกไล่ตะเพิดแน่ๆ
โถ่เอ้ยข้าอุตส่าห์หวังดีสอนให้หรอกนะทีนี้ลงทุนแสดงด้วยตัวเองแบบนี้รู้ว่าไม่เหมือนก็ข้ามันพวกชายจริงหญิงแท้กับเขาสมัยเล่า
นี่อย่าพูดแบบนี้สิข้ารู้ว่าเจ้าสอนเพราะหวังดีไม่ว่าเหมือนหรือไม่เหมือนข้าจะพยายามทำตาม
ทำไมล่ะป้าหยอกเล่นหน่อยก็ไม่ได้เหรอไม่ตั้งใจว่าเจ้าทักหน่อย
ข้าขอโทษนะเมื่อกี้ข้าขำท่าทางของท่านเนี่ยไม่ได้คิดอย่างอื่นเลยอย่าโกรธข้านะ
ไม่โกรธก็ได้เจ้าเรียกใครมาเพราะๆหน่อยสิได้เปล่าอ่ะ
ท่านเสี่ยวข้อจือ
ไม่ดียกย่องมากเกินไป
ถ้างั้นพี่เสี่ยวข้อจือได้มา
สั้นกว่านี้สั้นกว่านี้อีกนิดนึง
พี่ข้อจือ
<laughs> ดีมากดีมากดีมากเรียกเพิ่มอีก2 คำนะ
หลอกค่ะนี่
ล่อนจริงๆหลอกคนเก่งนักมันไส้ที่สุดเลย
คือว่าข้าน้อยขอคารวะข้าน้อยขอคารวะภาษา
ไม่ต้องประจบ
เดี๋ยวเลย
ใช่แล้วใช่แล้วอย่างนั้นล่ะผู้หญิงแมนจูเวลาเดินต้องแบบนี้นะเชิดหน้าตรงๆหลังห้ามงอเพื่อดูให้มันสง่าหน่อยจากนั้นก็ค่อยๆคำนับลงอย่างช้าๆสะบัดผ้าเช็ดหน้าแล้วก็พูดว่าข้าน้อยขอคารวะอ่องน้อยค่ะ